ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านช่วงเช้าครับ อ่ามื้อนี้ภารกิจนะครับขึ้นมาสวนก็คือตอนเช้านะครับ อ่าก่อนเข้าที่ทำงาน นะครับตอนนี้ก็แปดโมงกว่าๆแดดกำลังร้อนครับ อ่าผมตัดหญ้าเพิ่งแล้วครับ อ่าตัดหญ้ารอบบริเวณโคนต้น อ่าโคนต้นเงาะนะครับนี่ อ่าต้อมหญ้าใส่ อ่าโคนต้นเพิ่งแล้วนะครับ อ่าเพราะว่า อ่าเนื่องจากเนื่องจากว่าเรารดน้ำทุกมื้อนะครับ อ่ะรดน้ำแทบทุกมื้อครับ เพราะฉะนั้นรอบบริเวณโคนต้นนะครับจะมีความชื้นอยู่ตลอดนะครับเฮ็ดให้หญ้า อ่าพวกหญ้าเล็กๆน้อยๆนะครับมันขึ้นเร็วนะครับ นี่พอมันขึ้นใหญ่ได้สักระยะหนึ่งนะครับเราก็ต้องมาตัดออกนะครับ อ่าเพื่อ อ่ารักษาความสะอาดนะครับรอบบริเวณโคนต้น อ่าตัดแล้วก็ กวาดนะครับเข้ากองนะ อ่าในโคนต้นเลยครับ อันนี้ตัดไปก่อนหน้านั้นแล้วครับนี่บ่ทันได้ใหญ่หญ้า <laughs> อ่ะนี่ต้นหนึ่งครับที่ตัดไป อ่ะต้นนี้เป็นดอกหลายอยู่ครับปีนี้นะครับ นี่ เป็นดอกหลายอยู่ช่วงนี้เงาะเฮากำลังออกดอกนะครับ อ่าผมเชื่อว่าหลายๆสวนนะครับ อ่าหลายๆท่านที่ปลูกเงาะ ก็ช่วงนี้ ก็เริ่มทยอยออก เรื่อยๆนะครับดอกเงาะนะครับฤดูกาลปกติที่เขาออกก็คือมกรากุมภานะครับ บางที่ก็เรื่อยๆมามีนาพุ่นละนะครับ <coughs> นี่ต้นนี้เป็นปีแรกครับที่ออกนะครับ อ่ะนี่ครับ คือหญ้าขึ้นหลายครับมาก่อนหน้านี้หญ้าขึ้นหลาย อ่ะรอบบริเวณโคนต้น อ่ะเบิ่งแล้วรกหูรกตานะครับ <laughs> ก็เลยต้องมาตัดนะฮะโดยเฉพาะต้นนี้ครับ คือเราต้องเปิดน้ำใส่เรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นรอบบริเวณโคนต้นเขาจะได้รับความชื้นตลอดนะครับ อ่าต้นไม้เราก็ได้รับความชื้นตลอดหญ้าก็อาศัยผลพลอยได้นะครับ อ่าที่เราเปิดน้ำตลอดนะครับ อ่าเป็นระบบสปริงเกอร์ครับน้ำกระจายรอบบริเวณโคนต้นเพราะฉะนั้นหญ้า ก็เลย <laughs> กระจายรอบโคนต้นด้วยกันนะครับ นี่ ก็ต้องมาตัดนะครับ อ่ะบ่ปล่อยให้ขึ้นสูงครับ <coughs> นี่ครับ ปีนี้ผมบ่มีฟางครับ อ่าบ่มีฟางมากบรอบบริเวณโคนต้นครับ ก็เลยเป็นโล่งๆนะครับแต่ละต้น <laughs> ปกติผมจะได้ฟางครับแต่ละปีนะปีนี้บ่ได้ฟางครับก็เลยบ่ได้มากบโคนต้นเลยนะครับ ก็เลยปล่อยเป็นโล่งๆไปเลย อ่ะจริงๆถ้าผู้ใดมีฟางนะครับหรือว่าพวกเศษหญ้าเศษ วัชพืชต่างๆนะครับที่เฮา ตัดหย่งตัดหญ้านะครับก็มากบรอบบริเวณโคนต้นได้ นี่ ปีที่แล้วต้นนี้เป็นหลายนะครับ แต่ปีนี้ออกหน่อย <laughs> ก็แล้วแต่นะครับ ความอุดมสมบูรณ์นะครับ นี่เอากบรอบบริเวณโคนต้นแบบนี้ครับ อ่า ต้นนี้ปีที่แล้วก็หลายครับ นี่ ออกหมากออกผลหลายครับนี่ อ่ะ ปีนี้ก็เริ่มออกหลายครับนี่ นี่ครับ ช่วงนี้ผมเปิดน้ำใส่นะครับ อ่ะ เปิดน้ำใส่แทบจะว่ามือเว้นมือเลยครับ เพราะว่าฝนทิ้งช่วง แต่ได้ยินข่าวว่าวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบเก้า อ่ะ ประมาณนี้นะครับ พายุก็สิมาอีกแล้วนะครับ เห็นบอกว่า อ่า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เป็นด้านแรกนะครับ อ่า พายุ อ่า ลมกระโชกแรงนะครับ อ่ะ ก็บ่เป็นหยังครับ <coughs> อ่ะ ขึ้นมาเว้าท้ายนิดๆหน่อยๆให้พี่ให้น้องเบิ่งซื่อๆดอกครับ <laughs> ก่อนเข้าที่ทำงานครับ ก็เลย อ่ะ มาเอาเหงื่อจักหน่อยครับ ออกกำลังกายจักหน่อย โดยการตัดหญ้าครับ นี่ แถวนี้เป็นทุกต้นเลยครับ นี่ แถวนี้เป็นทุกต้น ผมเอาท่อมาทิ้งไว้นะครับ อ่า ท่อสองนิ้ว อ่ะ กะว่าว่างๆ สิมาต่อระบบน้ำใหม่ครับ เดิน เดินสายมาจาก อ่า ตรง อ่า ปั๊มน้ำเลยนะครับ อ่า ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ เดินสายมานี่ อ่ะ ขึ้นไปพุ่นเลยครับ อืม เดี๋ยวสิเดินสายน้ำใหม่นะครับ ต่อน้ำใหม่ อ่ะ เข้าบ้านแล้วครับ โอ้นะ อุปกรณ์ก็พอได้เก็บ <laughs> เมื่อยครับ นี่ ได้เหงื่อก่อนเข้าที่ทำงานครับ ก็คลิปนี้ก็เอาไปเพียงเท่านี้ครับ